เดี๋ยวเราจะดองมะกรูดกัน ก็จะมีมะกรูดน้ำตาลทรายดอกเกลือหรือเกลือนะคะ แล้วก็น้ำผึ้ง ก่อนอื่นเราต้องมาล้างมะกรูดให้เกลี้ยงๆก่อน ปริมาณนี่แล้วแต่ภาชนะที่เราจะใส่นะ มะกรูดก็ช่วยให้ชุ่มคอ ละลายเสมหะ น้ำผึ้ง น้ำตาล อันนี้จะเป็นสูตรแบบดองเอาไว้ เวลาเราเอามาชงกับชาก็ได้ หรือมาชงกับน้ำอุ่นๆก็กินก็ดีนะคะ เราล้างให้เกลี้ยงๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ไว้ก่อน แช่ในน้ำเกลือกับเบกกิ้งโซดาเพื่อฆ่าเชื้อ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ของเรา ไม่ได้ปลูกเอง ซื้อเข้ามาก็เลยไม่แน่ใจ ก็เลยขอแช่ด้วยเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อน แล้วก็เกลืออีกหนึ่งช้อน แช่ไว้อย่างต่ำนะคะ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นาที แช่มะกรูดเนี้ย คือถ้าเราปลูกเองไม่ ไม่ต้องแช่ก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ปลูกเอง ก็คือล้างให้เกลี้ยงๆ เราแช่ไว้นะคะ พอแช่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาล้างออกอีกรอบหนึ่ง ล้างเสร็จเดี๋ยวเราจะไปหั่น ไปหั่นฝาน เขาเรียกฝานบางๆ บางๆ ก็คือเอาตรงหัวกับตรงท้ายออก แล้วก็ค่อยๆฝานฝานเราไม่ต้องไม่ได้เอาเม็ดออกนะ อันนี้คือดองทั้งเม็ดเลย คืออันนี้เราฝานไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูว่ามันใส่ได้พอดีไหม ถ้าพอดีเราก็ไม่ต้องเพิ่ม เนี่ยเราก็มาใส่เรียงไว้ในโถ เป็นโถแก้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเก็บไว้หลายวัน โถแก้วดีที่สุด แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็พลาสติกก็ได้นะ อันนี้สำหรับคนที่เจ็บคอละลายเสมหะอะไรพวกนี้ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปให้ ให้ทั่วๆ คือจะทำเป็นสองอย่างใส่น้ำตาลกับใส่น้ำผึ้ง เดี๋ยวเราก็เขย่าเขย่านิดนึงให้น้ำตาลมันลงไป คือมันอาจจะไม่ทั่วถึงข้างล่าง แต่ว่าเวลานั่นเดี๋ยวมะกรูดอ่ะ มันจะมีน้ำออกมา มันก็ทำให้ทั่ว ท่วมมะกรูดได้ แล้วเราก็จะใส่ด้วยตามด้วยดอกเกลือ ถ้าใครไม่มีดอกเกลือก็ใช้เกลือธรรมดานี่แหละค่ะ ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชา แล้วก็ปิดด้วยน้ำตาลทราย อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายอ้อย น้ำตาลทรายแดง ใครไม่มีก็น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะ แล้วเราปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปใส่อีกโถหนึ่งเป็นน้ำผึ้ง ก็ใส่ให้ท่วม ท่วมมะกรูด เป็นการดองมะกรูด ใส่ให้ท่วมเลยค่ะ เป็นการทำที่ง่ายๆ แล้วก็มีประโยชน์ ตามหลักของคนสมัยโบราณเนาะ เขาก็ใช้แบบนี้ค่ะ เวลาเจ็บคอ เวลามีเสมหะ ละลายเสมหะ เราก็โรยด้วยเกลือนิดนึง พอน้ำผึ้งเต็มแล้วนะ แล้วเราก็ปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ได้ คือถ้าจะกินแบบเร่งด่วนก็คืออาทิตย์หนึ่ง แต่ถ้าแบบ แบบปกติเลยก็ประมาณสองอาทิตย์ เราก็เอามากินได้ มาชงได้ ลองไปทำดูนะคะ ช่วงนี้แก้เจ็บคอ แก้ละลายเสมหะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ